สวัสดีครับพีเคครับ
สวัสดีค่ะ อุชอบพกาค่ะ และนี่คือเวลาของรายการคาหนังคาเขาค่ะ
ทุกคืนวันพุธอย่างนี้เลยครับถึงเวลาที่เราจัดมาให้ชมกันครบทุกรูปแบบนะครับกับเรื่องราวที่อัดแน่นไปด้วยเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ใช่ค่ะ เปิดรายการไปเมื่อสักครู่นะคะ คุณผู้ชมก็ได้ชมกันไป ต้องบอกว่ารับรองว่าทุกเรื่องทุกราวที่จะได้ชมกันในวันนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นเรื่องที่เราเล่าสู่กันฟังแบบตรงไปตรงมาในสไตล์แบบคาหนังคาเขาเลยค่ะ
แน่นอนนะครับทุกประเด็นปัญหาสังคมนะครับจะต้องถูกนำมาตีแผ่อย่างแน่นอนและอย่าลืมนะครับว่าถ้ามีเบาะแสส่งมาได้หลายช่องทางดอกจัน 336093 ฝากข้อความเสียงนาทีละ 5 บาททำได้แค่ 2 นาทีเท่านั้นนะหรือว่า
ค่ะ
022754531 แอบเหงาอยู่ตอนนี้โทรมาคุยกับทีมงานเราก็ได้เหมือนกันนะครับ SMS บอกเบาะแสก็ได้ KK เว้นวรรคส่งมาที่ 4111466 ครับ
ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook ของรายการคาหนังคาเขานะคะ เข้าไปกดไลค์แล้วก็ในนั้นทั้งรับข้อมูลแล้วก็แจ้งเบาะแสกับเราได้เลยค่ะ
เรื่องแรกของเราในคืนนี้ดีกว่าผมว่าคนที่ใช้รถไปทำงานทุกวันน่าจะตั้งใจฟังให้ดีนะ
ค่ะ
คืองี้ครับเรามีเบาะแสจากทางบ้านเกี่ยวกับความไม่ชอบมาพากลของปั๊มน้ำมันหลายต่อหลายแห่งซึ่งตั้งข้อสังเกตถึงพฤติกรรมและวิธีการโกงน้ำมันของเด็กปั๊มหลายรูปแบบเลยทีเดียวครับพี่
เรื่องนี้เราได้ยินกันบ่อยมากและวิธีโกงน่าจะมีหลายแบบ เฉพาะที่ดิฉันได้รับคำเตือนมานะคะเขาบอกว่าเวลาที่คุณเติมน้ำมันแล้วชำระเงินด้วยบัตรเครดิต
ครับ
ตอนยื่นบัตรเครดิตให้กับเด็กเนี่ยต้องระวังเขารูดมาตัวเลขตรงไหมดูนู่นเช็คนี่เต็มไปหมดมันมีทริคที่จะสามารถโกงได้
จริง
แต่มั่นใจว่าเขาไม่ได้โกงแค่ตรงบัตรเครดิตใช่ไหมคะ
ครับ คุณผู้ชมครับเวลาที่เราใช้บัตรเครดิตจ่ายค่าน้ำมันเนี่ยต้องทำอย่างที่พี่อุ๊บอกนั่นถูกต้องแล้วนะครับท่านผู้ชมเคยได้ยินไหมที่เขาเตือนว่าเวลาเติมน้ำมันแต่ละครั้งเนี่ยอย่าลืมดูตัวเลขมิเตอร์ที่อยู่ตามตู้จ่ายน้ำมันด้วยเพราะนั่นคือหนึ่งช่องทางในการโกงเลยละครับ
ต้องบอกว่าตัวเลขที่เป็นมิเตอร์ที่ค้างอยู่ตรงตู้น้ำมันเนี่ยนะคะ มันเป็นช่องทางในการโกงจริงหรือลวงค่ะ
เติม500น้ำมันขึ้น2 ขีด แบบอึ้ง เฮ้ย ปกติเติม500ได้มากกว่านี้นะ ไม่เท่าไหร่ค่ะ วันนี้วัดใจ ขับรถจากแบงค์มาเพราะว่าเห็นบอยบอกว่าน้ำมันมันจะขึ้นเนาะ น้ำมันรถจะขึ้น
มือแกมันไม่กลับจริงๆด้วย
ใช่ไหม
ใช่
เช็คครับ
หลายเหตุการณ์ถูกนำมาตีแผ่เพื่อจับผิดพฤติกรรมโกงน้ำมัน ซึ่งมีทั้งคลิปหลักฐาน เบาะแส รวมทั้งข้อสงสัยต่างๆ ที่น่าเชื่อว่าทั้งหมดนั้นสามารถนำมาอธิบายถึงวิธีการโกงได้อย่างหมดเปลือก ภาพจากเบาะแสการเก็บหัวจ่ายน้ำมันในลักษณะนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการจับผิด ที่แฉให้เห็นวิธีโกงน้ำมัน ตามที่มีผู้สันนิษฐานเอาไว้หรือไม่ เป็นเพราะระบบและกลไกของตู้จ่ายน้ำมันที่ชำรุดจนทำให้คนกลุ่มหนึ่งฉวยโอกาสเอาเปรียบจากตรงนี้ได้หรืออาจเป็นการโกงที่เกิดจากเจตนาวางแผนออกอุบายล่อลวงให้หลงเชื่อพฤติกรรมนี้จึงไม่ต่างจากมิจฉาชีพค่ะ และเพื่อให้ได้ความกระจ่างโดยเฉพาะกลโกงน้ำมันตามที่ได้เบาะแสมาจะมีข้อมูลอะไรบ้างที่จะมาช่วยยืนยันถึงข้อเท็จจริงและข้อสันนิษฐานต่างๆเกี่ยวกับพฤติกรรมของเด็กปั๊มที่อาจจงใจทำให้ระบบของตู้จ่ายน้ำมันไม่ถูกตัด หรือพวกเขาจะมีเจตนาอื่นใดแอบแฝงหรือไม่หรือนี่อาจเป็นช่องทางที่เปิดโอกาสให้มีการโกงเกิดขึ้นอย่างที่เบาะแสแจ้งมา
ได้ดูภาพVTRนั้นไปแล้ว อย่าลืมนะครับว่าก่อนคุณเติมน้ำมันครั้งต่อไปเนี่ยต้องคอยสังเกตตัวเลขจำนวนเงินที่โชว์บนตู้จ่ายน้ำมันด้วย รวมไปถึงไอ้เจ้าแป้นวางหัวจ่ายเนี่ยจริงๆพอใช้เสร็จปั๊บน่ะเขาต้องไปแขวนบนสลักใช่ไหมคือถ้าเกิดปั๊มไหนแบบไม่ได้แขวนตรงนี้เราไปเหน็บไว้ข้างๆเนี่ยคุณกำลังโดนโกงค่าน้ำมัน
อืม อืม วิธีการโกงย้ำเลยนะคะ สมมุติคันแรกเป็นมอเตอร์ไซค์มาเติมไป200 นะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ไม่ได้เอาหัวจ่ายเนี่ยเสียบเข้าไปคือวางไว้ในสลัก ตัวเลข200ก็ยังคาอยู่ถูกไหมใช่ไหมคะเพราะมันยังเป็นระบบการทำงานอยู่
ถูกต้อง
พอรถเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็เติมน้ำมันเข้าไปต่อไปเลยค่ะ
คือว่าพอสลักไม่ถูกตบลงปั๊บน่ะการตัดระบบการจ่ายน้ำมันให้เป็นศูนย์เหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นเด็กปั๊มจะใช้วิธีโกงน้ำมันกับรถคันที่ไม่ทันสังเกตนะครับก็คือจะรีบเอาหัวจ่ายเนี่ยไปเหน็บไว้ข้างๆแทนที่จะแขวนบนสลักนะส่วนอีกคนก็อาจจะมาให้ทำเป็นยืนบังอยู่ไม่ทุกคนไม่เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อือฮึ อืม อืมอืม เขายืนบังหรือเขาโพสต์เมื่อกี้นะ
นิดนึงครับพี่
<laughs> นิดนึงเป็นนางแบบเก่านะคะ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าถ้าเขาเติมไปแล้ว200แล้วยังไม่ได้ใส่เข้าไปเลขมันยังไม่
อืม
reset เป็นศูนย์
ครับ
พอคุณเติมต่อเนี่ยคุณขาดทุน200แน่เช่นถ้าคุณเติม 1,000 คุณจะได้น้ำมันแค่800
อ๋อ และอีก200 เด็กก็เก็บ
เข้ากระเป๋าเด็กปั๊มค่ะ
โอ้
นี่คือวิธีการโกงชัดๆเลยนะคะ
คือจากเบาะแสที่ได้มานะครับบอกกับทีมงานของเราว่าที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งมีแก๊งเด็กปั๊มที่ทำพฤติกรรมแบบเดียวกันเป๊ะกับที่พูดนี้เลยครับและเขามักจะลงมือช่วงเช้าในช่วงเวลาเร่งรีบของคนทำงานด้วย
โหเข้าใจเลือกเวลามากเลย เราไปดูพฤติกรรมของเด็กปั๊มกลุ่มนี้นะคะว่านี่คือภาพแฉแบบคาหนังคาเขาหรือไม่ค่ะ
หลายเบาะแสยืนยันวิธีโกงน้ำมันของเด็กปั๊มที่มักจะวางหัวจ่ายไว้นอกสลักเพื่อให้ตัวเลขราคาน้ำมันค้างไว้อย่างนั้นซึ่งเป็นวิธีกินเงินจากส่วนต่างของตัวเลขที่ไม่เซ็ตราคาน้ำมันกลับเป็นศูนย์ แม้ว่าหลายคนจะรู้ดีและคอยจับผิดกับกลุ่มคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้แต่ก็ยังไม่เคยมีใครได้หลักฐานคาหนังคาเขามาเอาผิดได้เลยสักครั้งค่ะ จากเบาะแสดังกล่าวเมื่อทีมงานทดลองทำดูผลที่เกิดขึ้นจะใกล้เคียงกับข้อสันนิษฐานหรือไม่ โดยเริ่มจากการเติมน้ำมันให้ครบ 100 บาท หากนำหัวจ่ายเติมต่อไป โดยไม่นำกลับมารีเซ็ตใหม่ ระบบจะยังจ่ายน้ำมันออกมาหรือไม่ ผลการทดลองตรงตามข้อสันนิษฐานที่ได้จากเบาะแส ระบบสามารถจ่ายน้ำมันทบต่อจากราคาเดิมได้ โดยไม่ต้องรีเซ็ตราคาใหม่ และภาพหัวจ่ายที่วางอยู่นอกสลักที่เห็นในเบาะแส อาจเป็นวิธีที่เด็กปั๊มใช้โกงน้ำมันจริง
คือเราก็ไม่สามารถจะฟันธงได้ว่าเป็นไปได้หรือว่าไม่ได้ แต่ทีเนี้ยถามว่าบางระบบเนี่ยการที่อย่างที่บอกคือว่าการจ่ายน้ำมันมันสามารถที่จะจ่ายต่อเนื่องได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเก็บมือจ่ายเข้าไปในที่หัวจ่ายของน้ำมันนะคะ แต่ว่า ถ้าเกิดเป็นระบบนั้นน่ะคือว่าเราเติมต่อไปต่อจากจำนวนนั้นแล้วคือมันสามารถจะเป็นไปได้ที่ว่าจำนวนยอดเงินไปเท่ากับจำนวนที่เขาสั่ง โดยที่เราสตาร์ทที่ไม่ใช่ศูนย์แต่สตาร์ทที่เป็นหลักที่แบบ200หรือ300ที่มันตั้งอยู่รถคันเก่า แต่ว่าอย่างถ้าเกิดระบบตู้เนี้ย ถ้าเรายกหัวจ่ายขึ้นมาประมาณ5-10 วินาที ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้บีบจ่ายน้ำมันเนี่ยเครื่องมันก็จะตัดของมันไปเอง
ถ้าระบบสามารถตัดการจ่ายน้ำมันเองได้ โดยไม่ต้องผ่านสลัก ข้อสันนิษฐานนี้อาจกลายเป็นหนึ่งข้อขัดแย้งกับการทดลองที่ทำไปเมื่อสักครู่นี้ การวางหัวจ่ายนอกสลักเพื่อป้องกันไม่ให้ระบบตัดการจ่ายน้ำมันนั้นก็คงไม่มีประโยชน์ การโกงน้ำมันด้วยวิธีนี้ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ค่ะ แต่เมื่อนำหัวจ่ายตัวเดิมกลับมาใช้อีกครั้ง แต่กลับปรากฏว่าหัวจ่ายน้ำมันชุดนี้ก็ยังทำงานเป็นปกติอีกครั้งค่ะ แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราพักหัวจ่ายน้ำมัน โดยครั้งนี้จะเว้นระยะให้นานขึ้นไปอีก 5 นาทีค่ะ
กดเติม
ถ้าเราไม่กดเติมปุ๊บลองบีบให้ดูหน่อย ก็ไม่สามารถ
ไม่ออก
ไม่ออก แต่ว่าถ้าสมมุติเรากดเติมปุ๊บ
อ่า
ลองกดเติม
อ่า ถ้าเครื่องยังทำงานนะ ไม่ทำงานแล้ว
ตู้น้ำมันโดยทั่วไปเนี่ยเวลาเราจ่ายน้ำมันแล้วเนี่ย ตัวเลขที่แสดงจำนวนเนี่ยมันจะคงค้างอยู่ที่หน้าตู้ ถ้าเราไม่เอา มือจ่ายน้ำมันนะฮะที่เราเติมให้กับลูกค้าเนี่ยไปเสียบกับที่ตู้ ก็เท่ากับว่าเรา ไม่ได้ปิดสวิตช์ จ่ายน้ำมันที่ตู้ เครื่องก็ยังทำงานอยู่ แล้วเราก็เอาตัวมือจ่ายน้ำมันเนี่ยไปเสียบ จ่ายน้ำมันให้กับ ลูกค้ารายอื่นๆต่อไปเพราะฉะนั้นตัวเลขที่มันมีค้างอยู่ที่หน้าตู้เนี่ยมันอาจจะต้องเดินต่อไป
ตู้จ่ายน้ำมันบางระบบจะมีสลักทำหน้าที่เหมือนสวิตช์เปิดปิด นอกจากนี้บางรุ่นยังมี timer เอาไว้คอยควบคุมเวลาให้ระบบตัดน้ำมันช้าหรือเร็วต่างกัน แม้ว่าภายในตู้จ่ายน้ำมันนั้นจะประกอบด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และกลไกอีกหลายอย่างที่ได้มาตรฐานของสำนักช่างตวงวัดให้การรับรอง แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นจะสามารถป้องกันการโกงที่เกิดจากพฤติกรรมโดยเฉพาะของมนุษย์ได้ค่ะ เชื่อว่าคลิปต่างๆ รวมทั้งเบาะแสที่มีออกมาแฉและจับผิดการโกงน้ำมันของเด็กปั๊มเหล่านี้ ทั้งที่จับได้คาหลักฐานแบบยอมจำนน หรือมีข้อโต้เถียงเอาตัวรอดไปแบบข้างๆคูๆ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น นอกจากมันจะเป็นหลักฐานยืนยันว่าทำได้จริงกับตู้จ่ายน้ำมันทุกระบบในบ้านเราแล้ว พฤติกรรมการโกงนั้นน่าจะเป็นเรื่องเฉพาะของแต่ละบุคคล ซึ่งมีอีกหลายปัจจัยมาประกอบ และทำให้เกิดพฤติกรรมดังกล่าวขึ้น แม้ว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้จะมีเบาะแสชัดเจนเกี่ยวกับสถานที่และกลุ่มบุคคลที่ลงมือก่อเหตุ แต่เนื่องจากข้อจำกัดหลายอย่าง โดยเฉพาะปัจจัยแวดล้อมต่างๆ ทำให้มีโอกาสน้อยมากที่เราจะไปเก็บภาพหลักฐานมาให้ได้แบบคาหนังคาเขา แม้ว่าคนกลุ่มนี้อาจจะลงมือก่อเหตุไปแล้ว หรือยังไม่ได้ก่อเหตุก็ตามค่ะ
เราสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ว่าตู้ตัวนี้อย่างสมมุติว่า เราไปเติมน้ำมันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาจะเก็บยอดเรา 1,000 บาททั้งๆที่เราเติม500ไอ้ยอด500เนี่ยมันอาจจะมาจากลูกค้ารายก่อน พอเรามาเก็บเรา 1,000 ปุ๊บเนี่ยเท่ากับว่าเราจ่ายเงินไป 1,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยการจ่ายน้ำมันเนี่ยมันจะต้องถูกบันทึกในระบบคอมพิวเตอร์ของที่สถานีบริการเนี่ยเป็นยอด 1,000 ไม่ใช่500บวก500เราสามารถตรวจสอบได้ฮะย้อนหลังเหมือนระบบวงจรปิดหรืออะไรพวกนี้
จากการลงพื้นที่ไปสำรวจพฤติกรรมโกงน้ำมันตามเบาะแสที่แจ้งมา เชื่อว่าวิธีโกงที่คนกลุ่มนี้ใช้ อาจดูไม่มีอะไรที่ซับซ้อน และดูเหมือนว่าจะทำได้ยากด้วยซ้ำเพราะต้องคอยหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่อาจทำให้ตกเป็นเป้าสายตาของคนอื่น หากเราไม่เปิดโอกาสด้วยการลงจากรถทุกครั้งเพื่อมาสังเกตตัวเลขบนหน้าปัดตู้จ่ายน้ำมันก่อนใช้บริการ ยิ่งโดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วน ซึ่งเป็นนาทีทองของกลุ่มคนเหล่านี้ ที่อาจคอยเวลามาตลอดทั้งวัน เพื่ออาศัยจังหวะเพียงชั่วครู่ ลงมือก่อเหตุก็ได้ค่ะ
อย่างน้อยพี่ก็ต้องชมถึงความพยายามในการเอาตัวรอดของพวกเขา
อืมอืม
คือสมมุติถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยแอบจับได้ว่ามันมีอะไรผิดสังเกตขึ้นมาปั๊บเนี่ย เด็กน้อยเหล่านี้ก็จะโบกให้รถคันนี้ไปเติมที่น้ำมันตู้อื่นแทน
เรียกเด็กน้อยเหรอ
เอาพี่ก็อายุ
เอ็นดูมากเลยโอเคต่อ
<laughs> หรือเขาก็บอกว่าไอ้เจ้าหัวจ่ายมันเสียบ้างน้ำมันไม่ตัดบ้างน้ำมันหมดบ้างนี้ก็สุดแล้วแต่จะหาเหตุผลมาอ้างนะแต่ถ้าจวนตัวจริงๆแล้วก็ตบหัวจ่ายลงปุ๊บทุกอย่างก็จะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
reset ศูนย์ก็จะไม่มีหลักฐานที่เขาโกงมานั่นเอง
ฉลาดล้ำเนียนมากนะคะแต่ว่าภาพที่ได้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะคะในกระทู้เตือนภัยที่เว็บไซต์พันทิป
ครับ
.com นะคะทำให้เราสามารถเห็นลีลาวิธีการโกงของเด็กๆกลุ่มนี้
ครับ ครับ
ดิฉันมีคำแนะนำ
ยังไงพี่
คือคนเราทำงานเนี่ยนะคะจะต้องมีเทคนิค
ครับพี่
ถ้าน้องโกงแบบรายละ200บาท
ครับ
แล้วโกงวันละ10รายก็ได้ 2,000ใช่ไหม
ถูกต้องครับพี่
แต่โอกาสโดนจับได้สูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแค่วันละราย2รายจะได้หากินได้นานๆค่ะน้อง
จริง
<laughs> ล้อเล่น ล้อเล่นค่ะ
ๆอ๋อ
มาต่อ ทุกเบาะแสของเราเป็นยังไงคะ
ถ้าเกิดคุณมีข้อมูลอย่างนี้นะครับหรือแบบแอบแชะภาพมาได้อย่างนี้ส่งมาที่รายการของเราก็แล้วกันบอกได้เลยนะครับว่ามันเป็นประโยชน์มากและถ้าเกิดคุณมีข้อมูลแบบนี้ครับแอบไปแชะภาพมาแล้วอยากจะมาแชร์กับพวกเราแล้วก็รีบส่งเข้ามาแล้วกันนะเข้าไปดูใน Facebook Fanpage มีคนกดไลค์มากยิ่งขึ้นส่งต่อกันมากยิ่งขึ้นอ๋อและอย่าลืมนะเวลาคุณส่งต่อเนี่ยอาจจะโชคดีเป็นหนึ่งในห้าหนึ่งในผู้โชคดีได้เสื้อยืดคาหนังคาเขาไปใส่ด้วย
อือฮึ ทำไมคะ อ๋อไม่มีขาย limited edition นะคะแจกให้สำหรับคนที่แชร์ภาพให้กับเราเท่านั้นค่ะ
ไม่มีขายจริงครับพี่
ไม่มีขายค่ะเพราะไม่มีใครยอมจ่ายตังค์ซื้อรอรับฟรีนะคะ
ขอบคุณครับพี่ฮะ